เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันที่เรื่องของฟิสิกส์พื้นฐานนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันที่ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปถูกไหมครับ เราก็จะมาเรียนกันที่สัญญาณวิทยุนะครับ สัญญาณวิทยุครับเขาบอกว่ามีสองระบบครับ คือระบบ เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ระบบ เอฟ เอ็ม นะครับ ถามว่าสองระบบนี้ต่างกันยังไงนะครับ มันคือมันต่างกันที่วิธีการเข้ารหัสของของทั้งสองสัญญาณนะครับ ถูกไหม การผสมคลื่นระบบ เอ เอ็ม เนี่ยนะครับ คือ amplitude ถูกปะ amplitude นะครับ modulation ครับ คือการเปลี่ยนแปลง amplitude ให้มันเป็นการเข้ารหัสสัญญาณนะครับ amplitude ของคลื่นพาหะเนี่ยจะเปลี่ยนตามคลื่นเสียงครับ ส่วนความถี่ของคลื่นพาหะไม่เปลี่ยนครับ โดยส่งกระจายเสียงด้วยความถี่ ห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับ ส่วนการผสมคลื่นระบบ เอฟ เอ็ม เนี่ย amplitude ของคลื่นพาหะไม่เปลี่ยนครับ แต่ความถี่ของคลื่นพาหะเปลี่ยนแปลงตามคลื่นเสียง ส่งกระจายคลื่นด้วยความถี่ แปดสิบแปด ถึง หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ จะเห็นว่ามันต่างกันตรงที่เป็นกิโลกับเมกะนะครับ มาดูครับ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นรูปของเขาเรียกว่าคลื่นพาหะถูกไหมครับ และนี่ก็เป็นคลื่นเสียงที่ต้องการส่งไปนะครับ คลื่น เอ เอ็ม เนี่ยจะจะเห็นไหมครับว่าเอ่อตัว amplitude ของมันเนี่ยจะเปลี่ยนไปถูกปะนะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นการเข้ารหัสของมันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคลื่น เอฟ เอ็ม เนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนตรงที่ตรงเนี้ยมีความถี่มากถูกปะตรงนี้ความถี่น้อยกว่า ตรงนี้ความถี่มากกว่า จะเป็นการเข้ารหัสของมันนะครับนะครับก็ถามครับว่าสถานีวิทยุ Green Wave ครับส่งกระจายคลื่นด้วยความถี่ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์จะมีความยาวคลื่นเท่าใดนะครับ จะมีความยาวคลื่นเท่าใดนะครับ อ่ะลองใช้ลองคิดคำนวณดูครับ โอเคนะครับ ใครยังคิดไม่เสร็จบ้างครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเขาถามหาอะไรนะครับ เขาถามหาแลมด้าถูกไหม นะครับ เขาให้ความถี่มาถูกปะครับ หรือว่าตัว F นั่นเองนะครับ เสร็จยังครับ ใครยังไม่เสร็จกด pause ก่อนได้นะครับ โอเค อันนี้เราก็ต้องใช้สูตรนะครับ สูตรเนี่ยก็คือ v นะครับ เท่ากับ s ส่วน t นะครับ เท่ากับ เอ่อ lambda ส่วนด้วยคาบนะครับ เท่ากับ f lambda นะครับ โอเคครับ ก็คือเราใช้ความสัมพันธ์ของตัวนี้นะครับ v เท่ากับ f lambda นะครับ พอเราบอกว่า v เนี่ยเท่ากับ f lambda แล้วเนี่ย เราก็มาใส่ปริมาณแต่ละตัวนะครับ v นี่คืออะไรครับ ความเร็วถูกไหม ความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างที่เราเรียนไปตอนแรกเนี่ย เท่าไหร่ครับ อ่า ถูกต้องครับ มันคือสามคูณสิบยกกำลังแปดถูกไหม เมตรต่อวินาทีหรือปะ นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ความถี่ครับ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เราใส่ หนึ่งร้อยหกจุดห้า ได้ปะ ไม่ได้ถูกไหม เพราะมันมีเมกะถูกปะหน่วยเนี่ยต้องเป็นหน่วยเฮิร์ตซ์นะครับ หน่วยเฮิร์ตซ์เนี่ยคือหน่วยต่อวินาทีนะครับ ก็คูณด้วยเมกะคืออะไรครับ สิบยกกำลังหกนะครับ ต่อวินาทีก็คือหนึ่ง หนึ่งส่วน sec นะครับ หรือว่า นั่น นั่นแหละครับ หนึ่งส่วนวินาทีก็คือต่อวินาทีถูกไหมนะครับ อันนี้เป็นหน่วย คูณกับอะไรครับ ความยาวคลื่นถูกไหมนะครับ เราก็จะหามาได้แล้วว่าความยาวคลื่นเนี่ย ได้เท่าไหร่ถูกไหม ครับ ลองไปคิดดูนะครับ มันก็จะได้ ประมาณนะครับ ประมาณ สองจุดแปดหนึ่งหก นะครับ เมตรนะครับ นี่เป็นคำตอบนะครับ ถ้าเกิดลองลองไปคิดตรงนี้มานะครับ คิดสมการนี้ออกมาครับ ก็คือ ย้ายเจ้าตัวความถี่ลงไปหารถูกไหม นะครับ หารออกมาก็จะได้ สองจุดแปดหนึ่งหก ครับ โอเคครับ <coughs> โอเคมาดูกันต่อครับเรื่องความเรื่องความถี่นะครับวิทยุนะครับ เขาบอกว่าคลื่นวิทยุครับในช่วงความถี่ต่ำถึงปานกลางเนี่ยนะครับจะสะท้อนที่บรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ได้นะครับ ซึ่งอยู่สูงจากผิวโลกประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับทำให้สามารถใช้คลื่นวิทยุเนี่ย ในการติดต่อสื่อสารกับสถานที่ที่อยู่ไกลได้ครับ แต่สำหรับคลื่นวิทยุในระบบ เอฟ เอ็ม นะครับมีความถี่สูงกว่านะครับ คลื่นจะทะลุผ่านชั้นไอโอโนสเฟียร์ไปได้นะครับ จึงใช้ในการติดต่อกับยานอวกาศที่เดินทางไปที่เดินทางไปไกลจากโลกมากๆนะครับ ดังนั้นการรับคลื่นวิทยุในระบบ เอฟ เอ็ม บนพื้นโลกเนี่ยจึงรับได้เฉพาะคลื่นที่แผ่กระจายจากสายอากาศของเครื่องส่งครับ ตรงมายังเครื่องรับวิทยุของเราจึงรับสัญญาณได้ไม่ไกลมากครับ ก็คือว่านะครับเหมือนกับ อันนี้เป็นผิวโลกถูกไหม นะครับนี่เป็นผิวโลกนะครับ อันนี้เป็นชั้นบรรยากาศถูกไหม ชื่อว่าอะไรนะ ไอ โอ โนสเฟียร์ถูกไหม นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยครับมันมีเหมือนกับ เสาสัญญาณอยู่ถูกไหม นะครับ ถูกไหม อ่ะถ้าเกิดว่านี่เป็น A เอ่อ เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม เนี่ยจะความถี่ต่ำกว่าถูกปะมันจะสามารถแบบ สะท้อนได้สะท้อนผ่านแบบสะท้อนจากบรรยากาศมาได้ระยะไกลกว่าถูกไหม ปึ๊บปึ๊บสะท้อนไปได้เรื่อยๆ ถูกไหมครับ อืม คนฟังเนี้ยก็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  ยังอยู่ได้ถูกไหมแต่สมมติว่าถ้าเป็นแหละ ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นเอ่อ เอฟ เอ็ม ถูกไหม เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม เนี่ย ความถี่ต่ำกว่าถูกไหมนะครับ มันจะแค่ แผ่ไปได้ถึงถึงไหนแล้วก็ ก็อยู่แค่นั้นถูกปะ ก็จะมีคนแบบอ่ะคนตรงนี้ได้ถูกไหม แล้วตอนนี้สัญญาณก็จะเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆแหละเพราะมันมันแบบ มันแผ่กระจายไปได้น้อยนะครับแต่ข้อดีของมันคือมันสามารถนี่ครับ ไปสู่อวกาศได้นะครับมันสามารถทะลุไอโอโนสเฟียร์ได้นะครับ ไปหาอะไรยานอวกาศแบบดาวเทียมข้างบนถูกไหม ดาวเทียมข้างบนเนี่ยก็แบบใช้ รับรับจากไอเจ้าตัวนี้ได้ถูกไหม นะครับ อ่าถูกปะ วาดเป็นดาวเทียมครับนี่เป็นแบบโซลาร์เซลล์ถูกไหม ก็มี มีตัวจานดาวเทียมมา อ่าวันนี้สามารถรับเจ้าตัว เอฟ เอ็ม ได้นะครับ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างของ เอ เอ็ม แล้วก็ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ความถี่ต่ำ เอฟ เอ็ม ความถี่สูง เอ เอ็ม สามารถสะท้อน กับ ไอโนสเฟียร์ได้นะครับ เอฟ เอ็ม จะทะลุผ่านไปนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นภาพคร่าวๆนะครับ สำหรับเรื่องคลื่นวิทยุนะครับ มาดูกันต่อครับ คลื่นเนี่ยเป็นพลังงานที่มีอยู่ในธรรมชาติครับ และมีมนุษย์ผลิตขึ้นได้ มีความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันนะครับ และการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์เนี่ย การทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมบัติ และการใช้ประโยชน์ของคลื่นเนี่ยจะช่วยให้มนุษย์และสิ่งแวดล้อมดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนและสมดุลนะครับ ทำให้นำมาใช้งานได้อย่างปลอดภัยต่อตนเองและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ก็อย่างที่ได้เรียนมานะครับว่าคลื่นเนี่ยไงเป็นพลังงานถูกไหมแน่นอนเป็นพลังงานนะครับ พลังงานของคลื่นเนี่ย ถ้าเกิดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็จะขึ้นกับความถี่ถูกปะความถี่สูงก็พลังงานสูง อย่างเช่นแกมมา เอ็กซเรย์อะไรเงี้ยนะครับ จนไปถึงคลื่นที่พลังงานต่ำกว่าก็อย่างเช่นอินฟราเรดหรือคลื่นวิทยุนะครับ ตอนถ้าเกิดว่าเป็นคลื่นพวกคลื่นกลถูกไหมอย่างคลื่นในเส้นเชือกคลื่นบนผิวน้ำเนี่ยก็จะอยู่ที่แอมพลิจูดแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับก็คือมันอยู่ในธรรมชาตินะครับ แล้วเราเนี่ยสามารถเอามันมาใช้งานได้ถูกปะถ้าเกิดเข้าใจมันเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย ต่อตนเองมีมีประโยชน์แล้วก็เพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ โอเคครับ เรื่องคลื่นก็จบไปครับ เดี๋ยวเราไปดูคำถามท้ายบทในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้วนานิดเราจะติดใจนะคะ
มีอะไรเท่ากัน มีอะไรเหมือน
นี่
ฐาน ถ้าเลขฐานเหมือนกัน
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Nestle School นะคะ